สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เลียมก็จะมากินรวมทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีจ้ะทุกคนนี่มีหลายอย่างเลยจ้ะก็จะวันนี้จะมีกุ้งนะคะ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีแซลมอนแบบ แซลมอนคือชิ้นใหญ่โตมาก แล้วก็มีหอยเป๋าฮื้อจ้ะทุกคน มีน้ำจิ้มซีฟู้ด ของที่เลียมสั่งมาวันนี้นะคะ มาจากนี่เลยจ้ะมีทมอจ้ะทุกคนรอบ2แล้วนะที่เลียมสั่งมากิน เพราะว่าของเขาอ่ะ อร่อยถูกใจจริง แล้วก็ชิ้นใหญ่แบบจุกๆเลยจ้ะมีข้าวด้วยนะ มีข้าวด้วยทุกคน มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลย เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันเลย แต่ว่าไม่น่าเปลี่ยนหรอก รสชาติคืออร่อยยังไงอย่างนั้น เอาเลย เปิดแซลมอนเลย แซลมอนสีฉ่ำๆ น้ำจิ้มเขาก็คือเป็นสีเขียว แต่คือรสชาติแบบได้มากนะทุกคน เดี๋ยวลำขอเอานี้ลงกินไม่ถนัด โอเค แซลมอนคือแบบฉ่ำมาก ไม่คาวเลยชิ้นใหญ่คือ มีข้าวผัดกระเทียมมาพร้อมเลยทุกคน ในเซตของเขาแล้วแหละ ตอนนี้เขามีแบบว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษ จัดเซตแบบคุ้มๆไปเลยทุกคน กุ้ง แซ่บจริง น้ำจิ้มเห็นว่าเป็นสีเขียวแบบนี้จะหาว่าไม่อร่อยนะทุกคน อร่อยมากเลยนะ มันจะมีความซ่าในตัวเผ็ดในตัวจ้ะ หอยเป๋าฮื้อจ้ะ รอบนี้เรียมไม่จำชื่อผิดแต่รอบที่แล้วเรียมนึกจังเลยว่าชื่ออะไร ถ้าเรียมไม่อ่านกระปุกอะแต่ทีนี้คือรู้แล้วจ้ะ หอยเป๋าฮื้อจ้ะ เนื้อแน่นมาก กรอบ เด้งจ้ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะ อยากจะกินเหมือนเรียมอะของอร่อยแบบนี้ ดูใต้คอมเมนต์นะจ๊ะทุกคน มีทมออย่างเดียวอร่อยสุด ข้าวคือแบบว่า โคตรนุ่มอ่ะ ห่อแซลมอนไปเลย ทุกคน น้ำจิ้มฉ่ำๆยัดเลยจ้ะ แซลมอนเนื้อแน่นเปี้ย อร่อยจริงนะ มันได้โม้ถ้าไม่อร่อยจริงนะไม่สั่งมากินรอบสองหรอก ต้องมีทมอเท่านั้นอร่อยจริง กระปุกแล้วก็เก็บไปไว้ใช้ มันน่ารัก กุ้งอ่ะคือเด้งมากตอนแรกเราว่าเป็นกุ้งลายเสือนะทุกคนแต่มันไม่ใช่มันเป็นกุ้งกุลาทุกคน ฉ่ำ แบบ ช้อนเหรอ รอบที่แล้วอะ ตอนที่ดำกินใช่ปะ ผมยาวจ้าแต่นี้ผมสั้นจ้า ถ้ากินรอบต่อไปผมโสดจ้า หอยเป๋าฮื้อมันมีความรู้สึกว่าเราไม่เคยกินใช่ปะ พอกินของเขาไป มันเหมือนมีอะไรอะทุกคนมันดึงเด้งดึงอะ เนื้อมันแน่น ชอบ น้ำจิ้มไม่ค่อยได้เผ็ดมากนะ คนที่ไม่กินเผ็ดอ่ะ สามารถกินได้ มีคนบอกหนูว่าอะไรนะ รอบที่แล้วบอกว่า น้ำสีน้ำจิ้มเขาอะ สีแบบน่ารักอะสีเขียวมันเลย ใหญ่เกิน ลดปริมาณหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันใหญ่เกิน เพราะว่าแบบ สำหรับคนที่ปากน้อยๆอะจะกินไม่ได้เลยนะ เขาให้แบบจุใจจริงว่ะ ข้าวเลยเว็บมาแล้วร้อนเลย ออกมา5กระปุก เทหมดเลยจ้ะทุกคน เหมือนแบบมันยากนะ น้ำดองเขาไม่เค็มนะ จะหาว่าเค็ม แต่ให้เรียมดองเองอะทุกคนเราเคยทำดองเองนะ อร่อยเติบ แต่น้ำเค็มมากของเรียมอะที่ทำเองนะ แต่ของเขาคือมันกลมกล่อมอะ อิ่มจ้ะ โอ้ย หายากเลยทุกคน เลียมก็ อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเลียมก็ฝากไว้ด้วยนะคะ มีทมออร่อยจริงของเขาอร่อยแบบจริงๆเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย